สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเก็บของเล่นเข้าที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูภาพที่ของเราเคยทำกันที่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เห็นภาพตัวเองได้ทำกิจกรรมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ในขณะที่กำลังเล่นของเล่นและก็โชว์ผลงานให้กับคุณครูนะคะ คุณครูต้องขอชมเด็กๆในการ ที่เด็กๆเก็บของเล่น การเข้าเรียนในห้องเรียน การเรียนหนังสือ การเล่น ในช่วงเวลาขณะที่เรียนเด็กๆก็จะมีความตั้งใจในการเรียนรู้ที่ดี และขณะที่เด็กๆเล่น เด็กๆก็เล่นอย่างมีจินตนาการ หลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว เด็กๆก็เก็บของเข้าที่เดิม โดยที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย เด็กๆเก่งมากเลยขณะที่อยู่กับคุณครูที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ แล้วอยู่ที่บ้านคุณครูก็ขอ แนะนำให้เด็กๆเก่งเหมือนกับอยู่กับคุณครูนะคะ อยู่ที่บ้านหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้ว เราก็ต้องเก็บของเล่นให้เข้าที่ ก็อย่าปล่อยให้ของเล่นน้อยใจแล้วหนีเด็กๆไปนะคะ ถ้าเรารักษาของเล่นดี ของเล่นก็จะอยู่กับเรานานๆค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรับชมนิทานเรื่องของเล่นน้อยใจค่ะ
เรื่องของเล่นน้อยใจ ณ มุมหนึ่งในห้องของเล่นของเด็กชายกอล์ฟ ของเล่นต่างๆกำลังนั่งคุยกัน วันนั้นหนูกอล์ฟใช้ฉันขว้างใส่แมวเหมียว ฉันก็เลยตกลงไปในบ่อโคลนจนคุณแม่ต้องเก็บไปล้าง
ส่วนหุ่นยนต์อย่างฉันก็โดนจับแยกแขนขาไปคนละทาง ฉันเจ็บน่าดูเลย ส่วนเครื่องบินอย่างฉัน หนูกอล์ฟไขลานจนหัก ฉันบินไปไหนไม่ได้อีกแล้ว อยากบอกว่าพวกเรานี้ ของเล่นก็มีหัวใจ จะเตะขว้างปายังไง เราไม่เคยโกรธเจ้านาย
เราจะทำยังไงดีนะที่จะให้หนูก๊อฟรักพวกเราบ้าง
ฉันรู้แล้วล่ะทุกคนเอียงหูมาสิ ฉันจะบอกให้
แล้วบรรดาเหล่าของเล่น ก็ประชุมวางแผนกัน เช้าวันต่อมา กอล์ฟเดินเข้ามาในห้องของเล่น
วันนี้เราเอาลูกบอลไปขว้างใส่แมวเหมียวอีกดีกว่าลูกบอลอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่เอง
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบลูกบอล ทันใดนั้น ลูกบอลกลมกลมจะกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
ลูกบอลของฉันจะหนีไปไหนกลับมานะ
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบหุ่นยนต์ ทันใดนั้น
หุ่นยนต์เดินเดินเดินไปให้ไกลเดินหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เราไม่เล่นหุ่นยนต์ก็ได้เล่นอย่างอื่นดีกว่า
เมื่อก๊อฟจะเดินไปหยิบเครื่องบิน ทันใดนั้น
เครื่องบิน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 ไปไกลไกลบินหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เครื่องบินของฉันจะหนีไปไหนกลับมานะ
แต่ไม่ว่าก๊อฟจะเดินไปหาของเล่นอันไหน ของเล่นก็จะพากันหนีหนูก๊อฟไม่ยอมให้เล่น
เออทำไมไม่มีใครยอมให้หนูก๊อฟเล่นเลย แล้วหนูก๊อฟจะต้องทำยังไงล่ะของเล่นจ๋าหนูก๊อฟขอโทษกลับมาหาหนูก๊อฟเถอะนะ
ก๊อฟหยุดร้องไห้เถอะนะ พวกเราจะยอมให้หนูก๊อฟเล่นเหมือนเดิม
ของเล่นอย่างพวกเรานี้ คงมีความสุขมากมาย เจ้านายรักและดูแล เล่นแล้วเก็บเข้าที่เดิม
หนูก๊อฟสัญญาว่าต่อไปจะไม่รังแกพวกเธออีกเล่นแล้วก็จะเก็บเข้าที่เพราะหนูก๊อฟไม่อยากให้ของเล่นน้อยใจแล้วหนีไปอีก
พวกเราแค่น้อยใจแต่ตอนนี้เราหายแล้วล่ะเพราะต่อไปหนูก๊อฟจะเป็นเด็กดีและรักเรามากกว่าเดิมนะสิ
ตั้งแต่นั้นมา ก๊อฟก็เล่นของเล่นอย่างระมัดระวังและเก็บเข้าที่เรียบร้อย ของเล่นเหล่านั้นจึงอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับก๊อฟอย่างสนุกสนานและยาวนาน
ไปแล้วนะคะ นิทานเรื่องของเล่นน้อยใจ เด็กๆมีของเล่นที่บ้านก็เวลาหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วก็เก็บด้วย จะได้เป็นคนเก่งเหมือนที่อยู่โรงเรียนกับคุณครูนะคะ ต่อไปนี้คุณครูก็จะมีใบงานไปให้เด็กๆทำที่บ้าน ก็ให้เด็กๆมีระบายงานระบายสี ในรูปภาพระบายสีนี้เด็กๆกำลังเก็บของเล่นใส่ในกล่องอยู่นะคะกำลังเก็บของเล่นอยู่ และต่อไปก็จะมีใบงานจับคู่ภาพกับเงา ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับเงา เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ก่อน เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย